ภาพยิ่งใหญ่ของการค้าโลกกำลังเปลี่ยนแปลง สหรัฐเสนอข้อตกลงทางการค้าใหม่กับเวียดนามที่อาจพลิกโฉมเศรษฐกิจทั้งสองประเทศอย่างไม่น่าเชื่อทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองหรือสร้างความขัดแย้งใหม่ๆเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกรู้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการลดภาษีนำเข้าเป็นศูนย์สำหรับสินค้าหลายประเภท ซึ่งคาดว่าจะสรุปดีลได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มาเริ่มจากข่าวสารล่าสุดกันเลยสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่าขณะประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เดินทางเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นของกรอบข้อตกลงทางการค้าฉบับใหม่ที่ตั้งใจจะทำกับเวียดนาม และคาดว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาอันใกล้นี้เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าการค้ากำลังจะง่ายขึ้นมากๆด้วยการลดอุปสรรคต่างๆซึ่งอาจช่วยให้สินค้าจากเวียดนามเข้าสู่ตลาดสหรัฐได้สะดวกขึ้น และในทางกลับกันก็เช่นกัน ลองมาสรุปกรอบการค้าเวียดนามสหรัฐกันแบบละเอียดยิบเพื่อไม่ให้ใครสับสนนะครับ การยกเว้นภาษีนำเข้าจากแถลงการของทำเนียบขาวเผยว่าสหรัฐเตรียมเสนอภาษีนำเข้าเป็นศูนย์สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เลือกจากเวียดนามแม้ว่าจะยังไม่มีการระบุชัดเจนว่าสินค้าใดจะได้รับสิทธิพิเศษนี้แต่คิดง่ายๆว่ามันหมายถึงสินค้าจากอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมที่อาจไม่ต้องเสียภาษีเลยเมื่อส่งไปสหรัฐทำให้ต้นทุนลดลงและสินค้ามีราคาถูกลงสำหรับผู้บริโภค การเปิดตลาดเวียดนามในทางกลับกันเวียดนามจะมอบการเข้าถึงตลาดที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสินค้าส่งออกทางอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมของสหรัฐเกือบทั้งหมดนั่นคือสินค้าอเมริกันจะได้สิทธิพิเศษในการขายในเวียดนามมากขึ้นเช่นผลไม้หรือเครื่องจักรที่ผลิตในสหรัฐอาจเข้าตลาดเวียดนามได้ง่ายกว่าปกติ นอกจากเรื่องภาษีและการเข้าตลาดแล้วกรอบข้อตกลงนี้ยังครอบคลุมการร่วมมือในประเด็นอื่นๆอีกมากมายเพื่อให้การค้าเป็นธรรมมากขึ้นเวียดนามตกลงที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเช่นการรับรองมาตรฐานยานยนต์ของสหรัฐซึ่งหมายถึงรถยนต์เวียดนามต้องตรงตามกฎเกณฑ์เดียวกับในสหรัฐเพื่อความปลอดภัย การผ่อนปรนกฎเกณฑ์การนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์และยาสหรัฐทำให้ยาปฏิชีวนะหรือเครื่องมือแพทย์จากอเมริกาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและการปฏิบัติตามพันธกรณีด้านทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศรวมถึงการสรุปข้อตกลงด้านการค้าบริการการลงทุนและการค้าดิจิทัลด้วยซึ่งช่วยให้ธุรกิจออนไลน์หรือการลงทุนข้ามประเทศคล่องตัวมากขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มมีข้อโต้แย้งการเปิดเผยกรอบข้อตกลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลทรัมป์ประกาศเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่เวียดนามในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งอัตรานี้สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอื่นๆหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงมีภาษีเพิ่มขึ้นก่อนแล้วค่อยลดลงเหมือนกับการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือเจรจาเพื่อบีบบังคับข้อตกลงซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจในเวียดนามที่รู้สึกว่าถูกกดดันและในทางกลับกันผู้สนับสนุนอาจมองว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการรักษาสมดุลการค้า อย่างไรก็ตามประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนและอาจเป็นจุดติดขัดใหญ่คือวิธีการที่สหรัฐจะใช้พิจารณาว่าสินค้าใดถือเป็นสินค้าที่เข้าข่ายการสินค้าทางผ่านหรือเรียกว่า transshipment ซึ่งสินค้าประเภทนี้อาจถูกเก็บภาษีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในข้อตกลงกับเวียดนามเพื่อให้เข้าใจง่ายลองนึกถึงสินค้าที่ผลิตในจีนแล้วส่งผ่านเวียดนามเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีสหรัฐอาจสงสัยว่ามันเป็นการหลอกลวงเพื่อลดต้นทุนและการจัดการนี้สำคัญมากสำหรับเวียดนามเพราะประเทศพึ่งพาจีนในฐานะพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่และแหล่งวัตถุดิบหลักหากสหรัฐกำหนดกฎเกณฑ์ที่ เข้มงวดเกินไปอาจกระทบต่อเศรษฐกิจเวียดนามที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเหล่านี้ และที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม มันอาจจุดประกายความขัดแย้งระหว่างการค้าเสรีกับการป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งบางคนเห็นว่าเป็นการปกป้องงานในสหรัฐ แต่ฝ่ายตรงข้ามอาจมองว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการค้าโลกที่ยุติธรรม การประกาศกรอบข้อตกลงนี้เกิดขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนในมาเลเซีย ซึ่งเขาได้ลงนามข้อตกลงการค้ากับกัมพูชาและมาเลเซียรวมถึงกรอบข้อตกลงกับไทยในช่วงเวลาเดียวกันทำให้เห็นว่าสหรัฐกำลังเร่งเครื่องขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ ส่วนรัฐบาลเวียดนามได้ออกแถลงการว่าพลเอกฝ่ามิงจิงนายกรัฐมนตรีได้พบปะสั้นๆกับทรัมป์ระหว่างการประชุมอาเซียน และได้เชิญเขาเยือนเวียดนามในนามของนายเหงียนฟูจ่องผู้นำสูงสุดของประเทศ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้น อ้างอิงจาก Bloomberg เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บลูมเบิร์ก ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช อาร์ติเคิล สแลช สองศูนย์สองห้า ขีด หนึ่งศูนย์ ขีด สองหก สแลช us ขีด unveils ขีด Vietnam ขีด trade ขีด framework ขีด details ขีด after ขีด สองศูนย์ ขีด tariff ขีด deal ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่เป็นการปรับสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณคิดอย่างไรกับการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบนี้ มันจะนำไปสู่การค้าที่ยุติธรรมหรือกลับสร้างความแตกแยก และในมุมมองของคุณความพึ่งพาจีนของเวียดนามจะช่วยหรือเป็นอุปสรรคต่อดีลนี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับ